สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่องสวน มุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้มาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมกุหลาบหินนะครับ แล้วก็
มีแล้วน้องก็มี
เป็นไม้อวบน้ำเป็นบอนไซสวยๆนะครับ มีแต่ไม้น่ารักน่ารักนะครับ ราคาก็ น่ารักด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับขอพี่ขอชื่อสวนอะไรนะครับ
ไอ้กุหลาบหินบ้านสวนครับ
กุหลาบหินบ้านสวนนะครับ มีช่องทางการติดต่อไหมครับ
มีไลน์กับเบอร์โทรครับ
เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรขอเบอร์โทรด้วยครับ
ไอ้064ครับ
ครับ
175 8175
ครับ แล้วก็เบอร์ไลน์อีกเบอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะพี่
ไลน์ อ๋อครับผมครับ
พอดีผมมีไลน์แล้ว
ครับ
ครับ แล้วก็ มีเพจไหมครับ เพจ
เพจไม่มีมีแต่เฟซครับ
เฟซ
ครับกุหลาบหินบ้านสวนต้นอ้อครับ
ครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากหรือว่าทักไปที่เฟซก็ได้นะครับ
ครับ
วันนี้มา ชมต้นไม้สวยๆกันเลยนะครับ เริ่มที่บอนไซเนาะพี่
ครับเริ่มที่ไอ้
บอนไซมาใหม่สวยๆเลย
แก้วแคะครับอันนี้แบบเป็นโขด มีหิน เขาตอนนี้รากเขาเกาะแล้วครับ อันนี้จะเป็นแบบ199ครับต้น ครับ
199ตัวนี้ค่าส่งคิดยังไงครับ
60เหมาเหมาครับ
60เหมาเหมาราคาดีนะครับ ค่าส่งดีมาก
ครับ อันนี้เป็นแบบ60 บาทเป็นแก้วแคะ
ซื้อเยอะก็จะส่งฟรีให้นะ
ครับ
ถ้าลูกค้าซื้อเป็นหลักพันนะครับ ราคาหลักพันขึ้นก็ส่วนแม่ค้าส่งฟรีให้นะครับ
ครับ ครับอันนี้แก้วแคะ ต้นเล็ก60 บาทครับต้นขนาดนี้
60 บาทนะครับ
ครับ
มีหลายกระถางนะครับ ถ้าลูกค้าที่จะเอาไปแบบอนุบาลไปทำเป็นบอนไซเองนะครับ
ครับ
ก็ราคานี้เลย60 บาทราคาเบาๆนะครับ
ครับ
อันนี้ก็199 ทั้งหมดเลยนะครับสวยๆเลย
199 ครับ
ยังไงก็ add ไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับบอนไซ
อันนี้ บอนไซต้นกระสังครับ
ครับ โห
ต้นละ139 บาท
แสดงว่าแน่นมากเลยนะครับจนกระถางเบี้ยวแล้ว139
ใช่ ใช่เดี๋ยวพี่จะหากระถางมาเปลี่ยน
โหราคาดีมากครับ
ครับสวยอยู่นะ
เนี่ยครับ เดี๋ยวเผื่อลูกค้าซื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปเปลี่ยนเองจะได้ส่งง่ายๆตัวนี้130
ครับ อาศัยส่งง่าย
ครับสวยๆเลยสวยทุกต้นนะครับ แล้วก็มาที่ตัวไม้อวบน้ำกันนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกชุบครับ
โอ้สีสวยจังเลยครับ
ครับ
สวยมากๆ
เพิ่งนำเข้าเอามาไว้
ต้น
2-3 วัน
ครับตอนนี้ก็คือเลี้ยงยังไงครับ
ก็ เขาจะชอบแดดลำไรครับ
แดดลำไรถ้าแดดแรงก็สีไม่สวยแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ แดดแรง สีไม่สวยครับสีก็จะเป็นเขาก็จะเป็นสีเขียว
ครับ ครับ รดน้ำยังไงครับ
รดน้ำ อาทิตย์ละ2-3 2-3 วันรดครั้งนะครับ
ครับ
ก็
โอ้ดีมากเลยนะครับสำหรับ
ครับดูแลง่ายครับ
ท่านใดที่แบบไม่ชอบรดน้ำต้นไม้ก็คือแนะนำตัวนี้เลยนะครับ
ครับถ้าเกิด กิ่งทะลุเขาก็จะวางใบได้ครับราก
โอ้ โหเลี้ยงง่ายมากเลยแสดงว่าซื้อไปแล้วนะครับเด็ดใบแล้วก็ชำได้เลยโอ้ง่าย
จะออกมาเป็น ครับ ใช่ครับไม่ต้องทิ้งครับ
สวยมาก
ใบเขาร่วง
เลี้ยงง่ายมากๆนะครับ แล้วก็มาที่แบบราคาครับผมลืมราคา
อันนี้89 บาท
89 บาทนะครับสวยๆเลยราคาเดียว89
ครับผม
บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับราคาเบาๆลงมาอีกนะครับ
อันนี้ ปะการังสายลุงด่าง
ครับปะการังสายลุงลาง
ครับกระถางขนาด35 บาท กระถางเล็ก
35 บาท3ต้นร้อยไหมครับหรือว่า
ใช่ครับ
โอเค
คละกันได้เลย
รวมกันได้มีลูกชุบปากกาดังสายลุงด่างตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ใช่ มี แล้วก็ คัตซูล่าครับ
คาซูล่า
อันนี้เขากระทิงด่าง
เขากระทิงด่างตัวนี้
อันนี้เจลลี่บีนครับ
เจลลี่บีน
ใช่คละกัน
35 3ต้นร้อยนะครับรวมได้เลยนะครับแล้วก็มีไซส์ใหญ่ๆมาอีก
ครับ ไซส์ใหญ่ตัวนี้199 บาทนะครับ
199 บาท
ว่าจะเป็นพุ่มกับเป็นไม้ต้น
มีเยอะนะครับมีหลายกระถาง
ครับ
น่าจับนะครับ โอ้นี่นะครับ
ก่อนได้นะคะ
ลูกค้าสามารถเอาไปแยกได้เลย
ครับเอาไปแยกได้อันนี้ก็แบบเป็นต้นเป็นโขด
โอ้แบบนี้ก็มีแบบต้นใหญ่ๆก็มีนะครับ
ครับแบบนี้ก็มีสองแบบ
ราคาเดียวกันไหมครับ
ใช่ครับราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันนะครับ ตัวนี้ต้นอะไรครับสวยเลย
อันนี้ต้น
ไอริส
ไอริสแดงครับ
ไอริสแดงเลี้ยงในแดดลำไรเหมือนกันไหมครับเลี้ยงแดดลำไรนะครับแต่ตัวนี้เลี้ยงแดดลอยได้
ใช่ครับ อันนี้แดดร้อยได้
ครับ เท่าไหร่ครับพี่ต้นนี้
ต้นนี้199ครับ
199แล้วก็มีกุหลาบหินด้านข้างครับเท่าไหร่ครับ
อันนี้199ครับลูกอม ครับ
199แล้วก็ต้นนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้นาคราชครับ
นาคราช
ครับนี่ก็199
199ตัวนี้ครับ
อันนี้99ครับ
99 บาทนะครับลูกชุบใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ลูกชุบเขียวนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ใช่ ตัวนี้
ไอมันนี่ดูดซับ หรือบางคนใช่มันนี่ดูดซับบางคนก็จะเรียกคาซูล่าเหมือนกัน
ดูดซับ พาสุล่าหรือ
แต่เขามี
บางบ้านก็จะเรียกมันนี่ดูดซับ
มันนี่ดูดซับนะครับต้นเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้99
99 บาทนะครับ แล้วก็มาด้านหน้าก่อนครับ
มา อันนี้ กระถางละ25ครับ
25 บาท
ครับ
25 4กระถางร้อย
ใช่ครับ
25 บาทสวยๆเลยนะครับ
พระกันได้
ท่านใดสนใจต้นไหนก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับราคาดีมากๆเลยนะครับ
อันนี้ก็ต้นละ25ครับไอ้แคคตัส
25แคคตัสก็มีนะครับ
ครับ
ใบหยิกๆหยองๆนี่คือต้นอะไรครับพี่
อันนี้
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เปล่าครับ
ไดโนเสาร์ ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่าเขาแปลกดีนะครับ แปลกมากๆเลย
เลี้ยงง่าย
ราคาเดียวกันไหมครับพี่
ใช่ครับ
ราคา25 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับสวยจังเลยครับเหมือนดอกกุหลาบ
ตัวนี้ก็กุหลาบหิน แต่ชื่อเขา
ส่วนมากอะชื่อเขาจะยาวเราจะเรียกแต่กุหลาบ
ใช่ก็เป็นกุหลาบตระกูลกุหลาบ
ครับกุหลาบหินครับ
อันนี้ถ้าต้นเล็กอะจะเป็นแบบนี้
หินเลยครับ
ครับอ๋อนี่นะครับโอ้เป็น
ถ้าต้นเล็กจะเป็นแบบ
อันนั้นแบบเป็นเซต
กระถางเป็นเซ็ตก็มีเดี๋ยวถ่ายดูนะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนั้นกระถางละ100
100 บาทตัวนี้ก็100ไหมครับกุหลาบ
กระถางละ100 ครับ ใช่ครับ
โอ้แยกได้เลยนะครับ
ใช่
แยกได้หลายต้น
เยอะมากๆเลยตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนั้น199
อันนี้199ครับเจลลี่บีน
199
สีกำลังสดเลย
โอ้แสดงว่าร่วงในนี้ขึ้นไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่แล้วเขาก็จะขึ้น
บางทีลูกค้ากลัว
เหมือนในตัวนี้เลย
ร่วงมันก็ขึ้น
ครับแสดงว่านี่นะครับท่านผู้ชม
ขึ้นใช่เขาจะขยายพันธุ์แบบนี้นะครับขึ้น
เอาไปปักชำได้นะใบ
ครับ
เลี้ยงง่ายด้วย
บางทีลูกค้าแอบกลัว
ก็คือรดน้ำอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็พอใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ครับ ถ้าจะดีก็คือเรามีแบบพลาสติกกันฝนไหมครับพี่ถ้าจะดีเนาะถ้าเป็น
ใช่ใช่ เนาะ
เป็นสแลน
ไม้ตระกูลนี้
จะได้ไม่โดนฝนช่วงนี้ฝน
ครับ แล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
คัสซูล่าครับ
คาซูราราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้199ครับ
199 บาทเอาไปแยกเอาไปตัดชำได้นะครับตัวนี้ตัดชำได้เลยใช่ไหมครับตัวนี้
ครับ ได้ครับ
ตัดชำได้เลยนะครับร้านเราไม่มีกั๊กนะครับ <laughs> บอกหมด
บอกหมด
บอกหมดนะครับชำยังไงปลูกยังไงดูแลยังไงบอกหมดนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับพี่อันนี้ดูดซับเหมือนกันไหม
ไออันนี้ไม่ใช่อันนี้หูเชค
หูเชเท่าไหร่ครับ
หูเชค199
ส่วนมากร้านเราจะ
แต่ร้านอื่นจะขาย250นะ
199 ครับ
ร้านเราจะเน้น 199
มีร้านนี้แหละจะอิงที่199
199 ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้มาที่ตะกร้าแบบนี้น่ารักมาก
ครับ
250
ให้ตะกร้าได้ไหมครับ
ใช่ครับไปพร้อม
ได้ค่ะ
ให้ตะกร้า
ตะกร้าเลย
โอ้โห
250 พร้อมตะกร้า
คุ้มมากๆเลยนะครับ
นำไปเป็นของขวัญของฝากได้ครับ
นี่นะครับ สวยด้วยนะครับเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่กุหลาบหินด้านหน้ากันครับเท่าไหร่ครับตรงนี้
พวกนี้ต้น ละ35เหมือนกันนะครับ
35 3กระถาง100ทุกต้นเลยไหมครับที่ใน
ครับ ใช่ครับ
ใช่ทุก
ถาดนี้
แต่
ต้นเลย
ที่ไม่มีที่วางก็เลยมาไว้
ที่วางเรา
35 บาท3กระถาง100 นะครับ
ใช่มีแต่สวย
สวยมากๆเลยนะครับมาใหม่เยอะๆเลยนะครับ โอ้สวยอันนี้ก็สวย อันนี้รดน้ำยังไงครับ
อาทิตย์ละครั้งเหมือนกันครับ
อาทิตย์ละครั้งครับ มาที่เป็นเซตตัวนี้ครับ
อันนั้นที่ขายในเฟซ199
อันนี้
อ๋อตัวนี้199นะครับ
12ต้น
12ต้น199ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันครับ199
199นะครับก็คือถอนจาก
ตรง
ฐานมาใส่อ๋อ
ใช่
เนี่ยครับถอนจากตรงนี้
ถอนจากตัวนี้มาใส่ครับ
อันนี้ไปจัด
แบบนี้นะครับมาเซ็ต ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเลือกนี่ก็
ก็ต้นละ 20 ครับต้น
ใช่ต้นละ
ครับ
นี้
20
อ๋อถ้าเลือกอันนี้ก็คือต้นละ20 บาท
ใช่
ครับ
นะครับ
เพราะอย่างนี้เราคละให้
6ต้น 100 แต่อันนี้เราจัดให้เราค่าให้
ลูกค้าจะได้ไม่ซ้ำ
โอ้สวยจังเลยครับสวยมากๆเลยสวยทุกต้นนะครับ ท่านใดสนใจต้นไหนแคปมาได้เลยนะครับแคปหน้าจอมาได้เลย
แต่ลูกค้าที่
สวยมากๆเลย
สั่ง ก็จะต้องรอไม้นานบางทีเราส่งเป็นอาทิตย์เลยนะเพราะว่าไม้เรามันชื้นอ่ะ
ครับ
มันส่งไม่ได้
ช่วงนี้ฝน
ครับก็คือกุ
เราก็เลยต้องแจ้งไว้
ครับกุหลาบหินนี่นะครับต้องส่ง
ใช่
ใช่
เป็นอาทิตย์นะครับหรือว่าถ้าไม่วางวันแม่ค้ารดน้ำแล้วก็ไม่สามารถส่งไม่ได้
ส่งไม่ได้
เพราะว่า
เพราะฉะนั้นจะเน่าลูกค้า
ใช่
เราต้องเทรนไม้ก่อนส่ง
ต้อง ครับ ลองทักมาถามดูก่อนก็ได้นะครับว่าต้นไม้พร้อมส่งวันไหนหรือโทรทักมาคุยก่อนได้นะครับ
ใช่ใช่ จะนานกว่าไม้ปกติมาก
ตัวนี้เซตแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เซตแบบนี้
199
199เหมือนกันครับ
12 ต้น
โอ้โหแน่นมาก
12ต้นแน่นๆ
แต่มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ
โอ้สวยมากๆนะครับ 199 นะครับ
สวย ครับถ้าอยู่ในกล้องก็สวยเลย
มาชมฝั่งนี้กันครับ
นี่จะเป็น โซนกระถาง
อยากนำเสนอว่าลูกไก่ก่อน
อ๋อ ว่านไก่ทอง
เห็นบอกว่า
หวย
ถูกหวยลูกค้าถูกหวยหลายรอบมากลูกค้ากลับมาซื้อเพิ่มนะครับ
ใช่ลูก
ลูกค้าพาญาติพี่น้องมาซื้ออีก
<laughs> โอ้ ต้องเอา
นำเสนอเลยแหละ
เขามีคาถาให้ใช่ไหมครับพี่ตัวนี้
มี ครับ
มีคาถาให้นะครับ
นี่ครับ มีแปะไว้ให้เลย
โอ้นี่นะครับเอาไป
ครับแปะ
ท่องคาถาแล้วก็แบบปักธูปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปักธูปแล้วก็ขอเสี่ยงหวยขอหวยได้เลย
ครับ อาจจะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้199ครับ
199 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ครับ กระถางเดียวกันราคาเดียวกันไหมครับ
ใช่ครับราคาเดียวกันหมดครับ
ราคาเดียวกันนะครับ199 บาทนะครับ มีกระถางให้ด้วยแล้วไซส์เล็กเท่าไหร่ครับพี่
อันนั้นพี่ลองเสียบไว้พอดีน้องหลุด
อันนั้นลองเสียบชำไว้ครับเลยลอง
อ๋อ
ราก
<laughs> อันนี้เป็นการทดสอบยังไม่ได้ขายนะครับ
ก็เลย ใช่ครับ ยัง
พอดีเขาหลุด
199 บาทเลยนะครับแล้วก็มาที่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็199ครับ
199พร้อมกระถางไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ
ส่งพร้อมกระถาง
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ฮาโวเทียครับ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้99 บาท
99 บาท
ครับ
แล้วกระถางด้านล่างเท่าไหร่ครับ
กระถางตัวนี้50 บาทครับ
50 บาทนะครับ
ครับ เป็นดินเผา
กระถาง
สีเขาจะออกเหมือนงานวินเทจ
สวยนะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้ากระถางเนี้ยค่าส่งคิดยังไงครับ
พี่คะกระถางที่จะเหมาอยู่ที่100
กระถางเหมาอยู่ที่ค่าส่งเหมา 100บาทนะครับเนื่องจาก
ใช่ครับ 100 บาท
เพราะว่าถ้ามันเสียหายเราเคลม
มีน้ำหนัก อ๋อเคลมให้ด้วยนะครับถ้าเสียหายนะครับ
ลูกค้าจะได้มีที่นั่ง
อันนี้ก็คือ
มันสุดแล้วพี่
อันนี้เป็น
ต้น
ต้นไม้มันน้อย
กระถางปูนปลาสเตอร์ครับ
ครับ
ใช่ อันนี้ทำหล่อเอาเอง
โอ้โหมาแล้วนะครับลูกค้าที่ยังตามหานะครับ
ครับ
ครั้งก่อนนี่คือขายหมดเกลี้ยงเลย ราคาเท่าไหร่ครับไซส์นี้
อันนี้ใบละ20ครับ
ใบละ20 บาทนะครับราคาดีมาก
ครับ
ไปทาสีให้
ใช่ครับให้น้องๆระบายสีได้
น้องๆทาสีให้ เด็กๆทาสีได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ ซื้อตัวกุหลาบหินไปใส่
ครับ
นะครับ แล้วก็ให้น้องๆทาสีกระถางน่ารักน่ารักนะครับ20 บาททุกกระถางไหมครับ
ใช่ครับ ทุกแบบเลยครับ อันนี้ก็เป็นหลายแบบหลายทรง
ราคาดีนะครับ น่ารักดีครับ อันไหนแบบไหนอีกครับพี่ยกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อยนะครับ
อันนี้เป็นนางฟ้า
นางฟ้าอุ๊ยน่ารักจังเลย แล้วก็มีอีกตัวนี้ยกยังครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็น่ารักนะ
ครับ ส่วนมากจะเป็นเจ้าหญิง
เจ้าหญิง แล้วก็มีตัวนี้เหมือน
นี่ ครับ
โอ้นี่คือเจ้าหญิงเหมือนกัน
เป็นงานปูนปลาสเตอร์
แล้วก็นำเสนอเลยครับ ตัวไหนราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้80ครับ เป็นกระต่าย เป็นงานปูน อันนี้เขาลงสีให้
ครับ80 บาท แล้วก็มีตัวไหนครับราคา
ครับ พวกนี้50 บาท
50 บาทนะครับ
ครับที่เป็นดินเผา50 บาท
แล้วก็ซุปเปอร์แมนเท่าไหร่ครับ
ซุปเปอร์แมน50 บาทครับ
50 บาทนะครับ
ครับ
ตัวนี้
อันนี้ก็50
ครับ
บาท
50 บาทนะครับ แล้วก็มีตัวบาร์ครับ
ครับ ปลาอันนี้35 บาท
35 บาท ช้างครับ ช้าง
ช้างตัวละเท่าไหร่นะช้าง
10 บาท15 บาทแล้วแต่ลูกค้า
15 บาทนะครับ
<laughs> 15 บาทนะครับ
ครับพวกนี้10 บาทนะครับพ
ถ้าดูเยอะก็แถม
โอ
วก้ตุ๊กตาตกแต่งนี่10 บาท
10 บาท
ครับ
โอ้ราคาดีนะครับ น่ารักด้วย 10 บาท
อันนี้ตัวละ
แล้วก็มีนก
15ตกตัว15 บาท
15นะครับ
ครับ
แล้วก็มีกระต่ายด้วย
กระต่ายตัวละ10กระต่ายน้อย
10 บาท น่ารักจังเลยครับ แล้วก็มีกระถาง
ครับอันแบบนี้25 บาท
25 บาทนะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ 80
80น้องหมาครับ
อันนี้199
199 จิงโจ้ไหมครับหรือ
อันนี้ให้พิเศษเลย120
120บาท
เพราะเพื่อนเขาไปจะหมดแล้ว
<laughs> กระถาง เท่าไหร่ครับ
อันนี้50 บาทครับ
ตัวนี้50 บาทแล้วครับโอ้ราคาดีครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ด้านหลังครับที่ใส่ตัวต้นไม้
อันนี้50 บาทครับที่ใส่ฮาโลเทีย
50 บาท ไม่ได้แถมต้นไม้นะครับ มีแต่กระถางใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับเป็ดเอ้ยน้องผู้หญิง
อันนี้ 99ครับ
เด็ก หนึ่ง99 บาท
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ
ตัวนี้50 บาท
50 บาทน่ารัก
ครับ
มีไก่ด้วย
ไก่ก็50
50 บาท หมดยังครับกระต่ายด้วยกระต่าย
กระต่ายอันนี้เอาไปเลย99
ครับ
บาท
99 บาท แล้วก็มีแมว
ใช่ครับ แมวก็ 99 บาท
แมวด้วย แมว99 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็มีหินด้วยเนาะพี่
หินนี่ 20 บาทครับ
หินก็20 บาทส่งได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
หินมีสี อันนี้
อันนี้
เขาเรียกว่าอะไรพี่ topper หรืออะไรผมจำไม่ได้
อะไรนะอันนี้แบบ
ใช่ มันอยู่ topper ที่เขาเอาโรย
topper
ใช่โรยหน้าตกแต่ง
เป็นดิน
เป็นดิน
โรยหน้าที่เขาเอาไว้โรยหน้ากระถาง
ครับ
ไว้ตกแต่ง
ไปตกแต่งกระถางที่สวยนะครับราคาดีๆเลย
แต่งกระถางดิน topper
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
20ครับ
20 บาททุกอันเลยใช่ไหมครับ 20 บาททุกอันนะครับ
ใช่ครับจะมีหลายสี
สีน้ำตาลสีเขียวนะครับแล้วก็สีฟ้านะครับ
ใช่ครับ
ท่านใดสนใจต้นไม้หรือกระถางนะครับ ที่ร้านที่สวนกุหลาบหินบ้านสวนนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามขอเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับพี่
ไอ 0641758175ครับ
ครับ ครับ หรือทักไปที่
เฟซ
ไลน์
ไลน์กับเฟซ
อีกเบอร์หนึ่งครับ แล้วก็เฟซกุหลาบหิน
บ้านสวนต้นอ้อ
บ้านครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจก็ทักไปได้เลยทั้งเฟซแล้วก็ทั้งไลน์นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ